เต่าแดง อ่าสวัสดีครับ เนื่องจากว่ามีน้องคนหนึ่งครับผมเขาพิมพ์เม้นแรกหลายคลิปมากแล้วเขาเม้นแรกจริงๆเลย วันนี้เราจะมาท้าชิงกับน้องเขาดูว่าทีมงานเราอ่ะจะพิมพ์เม้นแรกทันน้องเปล่านี่หน้าตาทีมงานเราครับใครบ้างใครบ้างแนะนำตัวหน่อยไหม
ครับผมสวัสดีครับ มิวสิกเต่าแดงครับผม เป็นช่าง setup ไปต่อ
ครับชื่อออฟครับ
ไปไปเสร็จแล้ว
อ้าว
สวัสดีครับผมเป็นแอดมินครับนี่ครับผม
เอา
อ้าวข้ามเหรอ โอ้โหทำของนี้ได้ยังไง
เราจะมาแข่งพิมพ์เมนต์แรกกันใน YouTube คลิปใหม่ตอนนี้นะเขาบอกว่าตอนนี้เราโกงด้วยเพราะเราบอกทีมงานว่าจะโพสละอ่าทุกคนไง
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
โอเคครับพร้อมครับ
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังดีไหม
ครับ เขาดาวมาเลย
เฮ้ยลองหน้าจอกันดิ
นะ เฮ้ยเราต้องเอาโทรศัพท์เก็บกระเป๋าก่อน
อ๋อเหรอ
โอ้ยอย่างนั้นเราก็ช้า
เหมือนเหมือนเหมือนคาร์บอยนะเตรียมแบบอย่างนี้เลยเดียว
เออคาบอยคาบอยนะ
เตรียมแล้วล็อก
อ่าเอาแล้วนะเพื่อความรวดเร็ว ตื่นเต้นแทนว่ะดูดิน้องเขาจะไวกว่าเราไหมเราโกงนะมาสามสองหนึ่งฮับเบดเออ
อ้ายใช่ โอ้ยเน็ตช้ามาก
โอ้ย
เล่นช้าจังวะ
โอ้โหเอาเอาแล้ว
ติดอะไรตอนนี้
เอา
เสิร์ชผิดเวละ
โอ้โหโอ้โห
ลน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 
เอาแล้ว
ไม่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 
เอาแล้วเต้นมือสั่นมือสั่นไอออฟมือสั่นไอออฟไอออฟมือสั่น
ใครเม้นใครเม้น
มันไม่ขึ้นอ่ะ
มานี่
เฮ้ย มันไม่ขึ้นหรอ
โอ้โห
ตายตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เย็นละ
อ่ะเน่เน่แอดมิน
ไม่แรก
ไม่ต้องเมนละมั้งเนี่ย แม่งสั่งปีที่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
พิมพ์ว่าอะไรนะเม้นว่า
โอ้โห
โอ
เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
อ่อนอ่อน
เจอแล้วเจอแล้ว
อ่อนว่ะมิว
เจอแล้ว เจอแล้ว
แพ้แล้วแพ้ออฟแล้ว
โอ้
อ่ะผมเรียบร้อยฮะ
อ่าดูแอดมินนะ โอ้โหหลับแล้วเนี่ยหลับแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอเคมาเฉลยเลย
ดูนะครับว่าจะทันน้องเขาหรือเปล่า
สี่สิบกว่าวิที่แล้ว
อ่ะ
มันไม่อัปเดตเลย
มาดูกันว่าไอออฟจะเป็นเมนแรกไหมฮึบ
เม้นแรกครับ
เฮ้ย เอา
เอ้า ยังไง
ไอออฟที่หนึ่ง
อ๋อพี่หนึ่ง
อ๋อมีสามคน
เฮ้ย
เอาแป๊กฮะ
ขอแสดงความเสียใจกับน้องเขาด้วยนะครับ
นี่นี่นี่ใคร
ไม่มา
อ้าวอ้าวน้องหาย คนใหม่เขาขึ้นมา
โอ้โห
นี่พี่มิวเหอะ
สิบแปด second เหรอ
จบแล้วน้องเขาก็ไม่ได้มา
ไม่มาคลิปหน้าคลิปหน้าน้องคลิปหน้าน้องต้องไวกว่านี้นะพวกเรานี้ไวกว่าเยอะฮะเห็นไหมนี่
น่า น่า น้องน้องน้อง
นี่ไหมเนี่ย
นี่แชมป์แชมป์
ถม
แชมป์
ถมถุยหน่อยถมถุยหน่อย
ขอบคุณนะเออเออขอบคุณขอบคุณนะ
ถมถุยหน่อย
วันนี้น้องช้าไปนะครับ
มีมารยาท
แค่เนี้ยนะ
ใช่เราเป็นคนมีมารยาทครับ
จบแล้วฮะ เจอกันคลิปหน้า
แฮ่
ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอเด็ดเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมันๆสไตล์เต่าแดงนะครับผมพี่โจขอแนะนำเลยกดปุ่ม subscribe ด้านข้างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆจากเต่าแดงนะครับผมโอเคนะครับวายแล้วครับ กดเลยครับเอานิ้วกดเลยร็อกกา